หลวงพ่อต้องการหยังเบาเลยครับ
บ่มีหยัง
ครับ เมาหรือเปล่าครับ
เมา
นั่นกินเหล้ามาด่าพวกผมพวกผมเฮ็ดงาน
ข่อยด่าเจ้าตอนไหน
มาด่าด่าผมครับครับเบิ้งไว้ครับ
ขยันดีโพดจนว่าเอิ้นหลวงพ่อขยันนั่นล่ะฟังแต่ว่าน้ำเปลี่ยนนิสัยเด้เนาะ
เวลาจะขึ้นก็ขึ้น แบบพูดแรงๆพูดแบบไปกระทบกระชากจะเป็นนิสัยอย่างนั้นนะ
แต่มันก็รู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างนี้ก็ไม่ให้แกอยู่แกก็พูดดีๆจะให้ไปก็ไปไม่ให้อยู่ก็ไม่ไม่อยู่
หลวงพ่อต้องการหยังเบาเลยครับ
บ่มีหยัง
ครับสิมาด่าซุ่มผมบ่ได้ เมาหรือเปล่าครับ
เมา
นั่น เป็นพระเป็นหยังคือต้องกินเหล้า คือต้องกินเหล้า ฮะ ครับเบิ้งเบิ้งได้ครับ พระวัดบ้านเตยครับ เตยกระโตนครับ ออกปากแล้วครับว่าเมาครับ เป็นพระสงฆ์นะครับ กินเหล้ามาด่าพวกผมพวกผมเฮ็ดงาน
ข่อยด่าเจ้าตอนไหน
มาด่าด่าผมครับ ครับเบิ้งไว้ครับ
แม่นบ่ล่ะ
เบิ้งไว้ครับ เบิ้งไว้มาห้องด่าพวกผม พวกผมมาเฮ็ดศาลาวัดครับ
ข่อยด่าเจ้าได้เด้
พวกผมมาเฮ็ดศาลาวัดใส่กระจกตรงนี้ครับ เบิ้งไว้ครับ เบิ้งไว้หลวงพ่อองค์นี้แหละครับ ครับ บอกเลยผมบ่ยอม อืมถ้าแบบนี้เอาไว้ให้หนังครับ ควรเอาไว้บ่
แกอยู่นี่นานแล้วยังพระองค์นี้
โอ้ยบ่แม่นสิสามพรรษาเลยติ สามสี่พรรษาเด้เนาะเฒ่าอ่านอืม
นิสัยแกเป็นยังไงปกติประมาณ
เอ้าเราก็ดีคันยามเรานี่ เราก็ดี
เห็นว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดทำ
แม่นมันขยันดีโพดจนว่าเอิ้นหลวงพ่อขยันนั่นล่ะ
อืมแต่พอเวลาเมาแล้วก็เป็นนิสัย
เออ ฟังแต่ว่าน้ำเปลี่ยนนิสัยเด้เนาะ
เห็นว่าก่อนหน้านี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นไปด่าใครนะครับ ก่อนหน้านี้ที่เมาไปด่า
โอ้ยเฒ่าพ่อใหญ่นั่นเฒ่าวัน ตายแล้วล่ะ
อืม
เฒ่าก็เป็นอัน ใช่อันอันผู้คำวัดคำว่านั่นล่ะ
อืมอืม
เออ
ครับ
เอาก็ตายแล้วล่ะ ตายได้อันเดือนกว่าๆแล้ว ก็บ่ถือบ่ซ่าดอก
ครับ แต่พอเห็นภาพออกไปอย่างนี้แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างครับ ว่า
โอ้ย ก็ว่าบ่อยากให้ลงล่ะเนาะย่านมันเสียชื่อเสียง ชาวบ้าน
ทางวัดก็ ทราบข่าวก็เขาก็ไป เอา ญาติโยมนะเขารู้ข่าวก็ออกมาคุยเอาผู้ใหญ่บ้าน
อืมอืม
ผู้ช่วย คนเฒ่าคนแก่เรามามาอยู่ตรงนี้เลยแต่ทำไมก็ นั่งอยู่ในมันคือมันไม่รู้เรื่องอะไรเขาอ่ะ
อืมอืมอืม
ก็เลย
ไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไร
ไม่รู้เลย เห็นแต่ว่าเขามาจากตลาดมาจากตลาด นั่งรถสามล้อมาแล้วก็โวยวายมามา
เหมือนกับ
อย่างเงี้ย
คณะกรรมการวัดก็สรุปว่าให้ท่านออกไป
ใช่เห็นแกอยู่เฉยๆนะแต่ เวลาจะขึ้นก็ขึ้น แบบพูดแรงๆพูดแบบไปกระทบกระชาก แกเป็นนิสัยอย่างนั้นนะ
ครับ
ที่นี่ไอ้พวกช่างมาทำศาลาเขาก็ ก็ไปว่าเขาคนก็เลยโกรธไง
อืม
ก็มีเลยแค่นั้นแหละเรื่องมัน
ครับ
เขาไม่รู้นิสัยแกไม่รู้นิสัยเขาพวกช่างช่างเขาไม่รู้นิสัยแก
อืม
เขามาติดกระจกน่ะก็เลยปะทะกันนะ
อืม
แกโวยวายมามาจากตลาดได้ยินว่ามาจากตลาด
อืม
ตอนเขาไปก็ไม่รู้ว่าเขาไปตอนไหนแต่รู้ว่า พอตกตอนเย็นมาไม่เห็นก็แสดงว่าไปแล้ว
อืม
เขาก็ไม่บอกเขาไปเขาไม่บอกกัน
ไม่ได้บอกใครเลย
ไม่ได้บอกเลย
อืม
มันก็เลยไม่รู้
บอกว่าเป็นสร้างที่ทำกระจกนะที่ทำกระจกอยู่โวยวายก็ใส่กับสร้างสร้างก็เลยว่าเดี๋ยวยัง ที่เป็นหยังหลวง หลวงตาเป็นหยังหลวงตาเสียวหยังกับพวกผมคน ก็จะแก้ไปบอกเจ้านายขึ้นกับพระจักในชุดนั้น ก็ว่าไปว่าไปให้กล้วยให้ตัดเขาให้เที่ยให้กล้วยให้ตัดเขานี่ละ
พูดจาหยาบคายใส่
เออนี่แหละพูดจาหยาบคายใส่ช่างเขานี่แหละ
ปกติแกเป็นคนยังไงเหรอตา
ก็ดีถ้าถ้าบ่ เป็นในจุดนั้นก็จะปกติดีถ้าไม่บิณฑบาตก็ดี
แต่เห็นสภาพที่ว่าแกเมาเนี่ยคือแกไปกินยาอะไรมา
แกก็ว่าแกไปหาหมอเจ้าเขาเอายายังให้กินเพราะว่าเอ้าเขาก็เที่ยวยาปกติตัวเนาะแม่นบ่เพราะว่าแก มาซื้อพญานาคอยู่ร้านค้าหน้าวัดนะ ก็หน้าวัดก็ลงไปร้านค้า ไปกินอยู่เพราะว่า ชาวบ้านก็รู้สึกไม่สบายใจก็ออกพากันไปออกไปออกไปก็ก็ไป บอกแกถ้า ไม่ไหวถ้า เป็นอย่างนี้ก็ ไม่ให้แกอยู่ ก็ให้แกไปก่อน สงบสติอารมณ์ก่อนถ้าเป็นยังไงก็จะ ให้กลับขึ้นมาอย่างนี้แหละเราก็ไปพูดอย่างนี้แหละ ชาวบ้าน ก็ก็ไปแต่พวก ที่เป็นแม่ออกแม่ออกวัดแม่ออกคำ ไปพูดกัน กับกรรมการ
ก็คือ
ผู้ใหญ่บ้าน
แต่วันนั้นเลย
เออก็ แต่วันนั้นแหละแกก็ว่าเออก็ไม่เป็นไร จะให้ไปก็ไปแกก็พูดดีๆ ตอนช่วงนั้นแกก็พูดดีๆจะให้ไปก็ไปไม่ให้อยู่ก็ไม่ไม่อยู่ แกก็ว่าพูดอย่างนั้น
แต่ก็ไม่ไม่รู้ว่าไปที่ไหน
เออไม่รู้ว่าไปที่ไหน
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ